สวัสดีครับ นี่ก็อยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ นี่วันนี้เรามาอยู่ ในมุม ชั้นใต้ดินนะครับ เพราะว่าวันนี้นะฮะมาแล้วลูกค้ามาแต่งรถนะครับ ยอมใจจริงๆ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับความไว้วางใจจริงๆครับ ลูกค้าวิ่งมานะครับ 700-800 โลนะครับ ออกรถไปแล้วนะครับ ออกรถตั้งแต่ปีที่แล้ววิ่งมา 700-800 โล เพื่อมาติดชุดแต่งกับทางก๊อฟนะครับ กับที่ฟอร์ดพระประแดงเรา ลูกค้ามาเราก็ เอามาล้างรถก่อนนะครับคันแรกนะครับ ก่อนติดอุปกรณ์นะเพราะว่าลูกค้าลุยฝนมาดูของเต็มหลังรถเลยนะฮะก็เดี๋ยวล้างรถนะครับ เพื่อติดอุปกรณ์นะครับ จะได้เรียบร้อยนะครับไม่ได้ขับมาละลางเห็นไหม เอาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าตอนใส่ชุดแต่งแล้วจะหล่อขนาดไหน นะครับลูกค้านะครับมาใส่ชุดแต่งนะ นี่ออกรถมานะครับ ที่ต่างจังหวัดนะครับ วิ่งมา700 โล นะครับ จากรถเดิมๆนี่ ใส่ชุดแต่งนะครับ ครับบ๊ายบายครับ